ตัวลูกไปไหนอะ ตัวลูกกลัว เอา ขนมปังติดคอ โอ้ยใครจะกล้าหยิบให้เนาะคุณยายกลัว <laughs> วิ่งปั๊บ ไวจัง ดูหางแดงตัวนี้ก่อน โอ้ นกค่ะ มาอยู่ใกล้ ใกล้มากค่ะ มองเราเฉย นกมาลุมและนกมาลุม นกมาลุม นกมาค่ะ โอ้ นก ไหนอะ ไหน <laughs> โอ้ย มัวแต่ดูนก สองตัวหายไปเลยค่ะ อืม หายไปไหนไม่รู้ อุ้ยอุ้ยกำลังมากำลังมา กำลังมา กำลังลงมากำลังลงมากำลังลงมา โอ้กระโดดลงมาอย่างแรงกระโดดลงมาอย่างแรงเลย ดูนอนทับกันอยู่ค่ะบนกิ่งไม้นั้น โอ้ แม่ลูกค่ะ แม่ลูกดูลูกจะตื่น นะ แม่นอนเฉย ลูกตกใจ นั่น แม่นอนนิ่งเลยค่ะ เนี่ย แม่ลูกเขาอยู่ด้วยกัน อืม นี่เขาจะไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยลงไม่ค่อยลงเหมือนตัวอื่นเนาะ อืม เฉย โอ้ อืม กลัวนกเสียวอืมกลัวนกสอยเขา เนี่ยตัวลูกค่ะ ยังไม่โต ยังผอมๆอยู่เลยผอมๆ นี่ตัวแม่ ตัวแม่จะอ้วนๆ แม่ลูกคู่นี้เขาจะระวังตัวมาก จะหลบเก่งค่ะ เขาจะอ้อมไปอ้อมมา แล้วก็จะอ้อมหาเขานะ ต้นไม้นี่ นั่นนั่น <laughs> คุณยายขยับเขาก็ขยับเหมือนกัน ลูกน้อยไปฝั่งไหนแล้วลูกน้อย สงสัยเข้าไปใน ในรูในรูต้นไม้ จะไปแอบ พอเข้าไปทีเขาก็จะคาบลูกเข้าไป ไปต้นอื่น ลูกเขามาแอบที่เดิมเห็นไหมคะ นั่น ลูกเขามาแอบนอนแล้ว เนี่ยแอบนอนบนกิ่งไม้นี่ค่ะนี่เนี่ย เขาจะอยู่ตรงนี้ แม่ลูกคู่นี้ แม่กำลังกินอาหาร เหลือก็เอาขึ้นไปให้ลูก ลูก บางทีก็ลงมากินบางทีก็ไปแอบค่ะ ตัวเล็ก สองตัวนี่นะ นู่นอีกตัวหนึ่งอ่ะ ตัวเล็ก นู่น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 นั่นนั่นนั่น นั่น นั่น อีกตัวหนึ่งอ่ะ อืม ตัวนิดเดียว เฮ้ยผอมผอม ลองให้อาหารเขาอีก อืมอยู่บนต้นไม้นะคะ กระรอกลอก ลงมาเร็ว ลงมาเร็ว คุณยายก็จะไม่ค่อยพูดค่ะ คอแห้ง นั่น <laughs> นู่นนะคะ นู่น ออกถนนนั่นนะ นู่น นู่น <laughs> โอ้ย นี่ มองหน้าอีก อุ้ยไปทางโน้น <laughs> อีกตัวกลางถนนเลยค่ะ นู่นน่ะ ตัวลูกเขา ตัวลูก ตัวลูกกลัวนะ กินใบไม้อยู่นะคะ อืม อืม นั่น กินใบไม้อยู่ค่ะ ตัวลูก ตัวเล็กๆ บางทีคุณยายก็เห็นเขาเอาลูกไปนะ เขาคาบ คาบลูก ขึ้นต้นไม้กระโดดไปต้นอื่น นี่ตัวลูกเขา นี่มีอีกตัวอยู่ฝั่งทางนี้ค่ะ นี่ตัวเล็กๆนี่ นี่ก็กลัวนี่ ตัวแม่ไปเนี่ย ก็เปลี่ยนกันลงมากินเนาะ คนละรอบแต่ที่หางแดงอิ่มแล้วมั้ง กินนานแล้ว เอ้ย ตัวนี้มา นู่นอีกตัวหนึ่งค่ะ อยู่สนามตรงนั้น นั่นนะ กินรากหญ้านะ เห็นแต่หางแดงๆเลยค่ะ โอเคนะคะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ มาเก็บภาพกระรอกกระแต ภาพนกค่ะ ขอขอบคุณทุกเลิฟ ขอขอบคุณทุกไลค์ค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ บ้านคุณยายกับหลานๆ พามา ดูดอกไม้ตอนท้ายค่ะ ชมดอกไม้ค่ะ นู่นนะคะ ดอกกระเจียว ว่าคุณยายว่า สีสวยสวยกำลังออกใหม่ๆเลยค่ะ เสียงดังเนาะ เสียงดัง ตุ้มๆเลยค่ะ ทั้งทั้งดอกตูมทั้งดอกบาน ไปแล้ว แดดจ้าเลยค่ะ โอ้ ไปทางโน้นเลยค่ะทางโน้นเลยโน้น โอ้ดอกนี้สวยจังเลยแต่มาใกล้ๆก่อน โอ้ยสวยจังเลยนี่ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ชมดอกไม้ค่ะ ชมกระรอกกระแตชมนกค่ะ วันก็ชมป่า เสียงแหบเลย แดดมากเลยค่ะ